จำนวน1หลักกับ2หลักก่อนที่เราจะมาเรียนให้นักเรียน ท่องสูตรคูณก่อนแม่2คูณแม่5ค่ะเอาเริ่มเลย
2 1 2 2 4 2 5 6 2 4 8 2 5 10 2 6 12 2 7 14 2 8 16 2 9 18 2 10 20 2 11 22 2 12 24 3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 2 3 5 5 3 6 18 3 7 21 3 8 24 3 9 27 3 10 30 31 32 32 6 4 1 4 2 8 4 3 2 4 26 4 5 20 4 6 24 4 7 28 4 8 32 4 9 36 4 10 40 41 44 42 48 5 1 5 5 2 10 5 3 5 5 4 20 5 5 25 5 6 30 5 7 35 5 8 40 5 9 45 5 10 50 51 55 52 60.
อ่ะพอ เรามาทบทวนการคูณจำนวน1หลักกับ2กับ1หลักนะคะครูจะให้กลุ่มตัวแทนออกมาหยิบแล้วก็ให้ตอบนะคะอ้าว น้องนิกมาค่ะ หยิบบัตร1บัตรนะคะแล้วก็โชว์ให้เพื่อนแล้วก็อ่านด้วยคำตอบได้เท่าไหร่
5 คูณ 5
5คูณ5ได้เท่าไหร่คะ ช่วยเพื่อนท่องสูตรคูณแม่5ค่ะ
5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 5 5 25
เท่าไหร่คะ
25
5 5 25ตบมือให้เพื่อนด้วย ค่ะเอามาอีกคนหนึ่งมาทับทีม หยิบมาหนึ่งใบ ช่วยเพื่อนก่อนได้เท่าไหร่ได้อะไรบอกด้วย
3 8
3คูณ
3 คูณ 8
3คูณ8ได้เท่าไหร่คะ
24
3 8 24ถูกไหม
ถู
ตบมือให้เพื่อนด้วย
ก
มากีตาร์ เอา เดี๋ยวเอาสลับ ดูให้เพื่อนดูว่าได้เท่าไหร่ได้อะไร7 คูณ 5
42
7 คูณ 5ได้เท่าไหร่คะ
35
7 5
35
7 5ตอบดังๆ
7 35
35ถูกไหม
ถู
ตบมือให้เพื่อนด้วย
ก
เอาพอแค่นี้ก่อนนะคะ ต่อไปครูจะมีใบงานคณิตคิดเร็วให้นักเรียนทำใบงานคณิตคิดเร็วภายในเวลา3 นาทีใครเสร็จแล้วออกมาข้างหน้านะคะ อย่าเพิ่งทำก่อนครูจะแจกก่อน ได้ดูได้
ว้าว
อย่าเพิ่งทำก่อนนะคะ กันหมดเลยค่ะ พร้อมหรือยัง ลงมือทำเลยค่ะ3 นาทีใครเสร็จก่อนมาตรงนี้ก่อนเลย จับเวลาแล้วนะคะ3 นาที เดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บนึงยังไม่ครบ3 นาที
เสร็จยัง
เอามาให้ค่ะเสร็จแล้ว
แล้วกู คะดูได้ไหม
ดูได้
ดูไม่เห็น เขียนเลขเก่ง
อ่ะหมดเวลาแล้ว อ่ะคนที่เสร็จเร็วลำดับที่1 2 3นะคะที่เหลือให้นักเรียนออกไปนั่งที่เดิม อ่ะเป็นตัวแทนคนที่เสร็จเร็ว แล้วจะทำถูกไหมมาดูเอาโชว์ให้เพื่อนดูเลยค่ะโชว์ให้เพื่อนดู อ่ะข้อหนึ่งโจทย์ว่ายังไงคะ
7 คูณ 5
7 คูณ 5ได้เท่าไหร่
35
35ถูกไหม35ถามคนนี้
ถู
ถ
กู
กข้อ2 8คูณเท่าไหร่8คูณ
6
8 6เท่าไหร่คะ
48
8 6 48ถูกไหม8 6 48 อ้าวถูกทั้งสองข้อเอาข้อ3
ถูก 5 คูณ 10
5 คูณ 5คูณ 10ได้เท่าไหร่
50
50เอาถูกทุกคนต่อไปข้อที่4ข้อที่4 6คูณอะไร
6 คูณ 10
6คูณ 10ได้
60
60ถูกต้องต่อไปข้อ5 7 7คูณ
7 คูณ 40
40ได้เท่าไหร่คะ
280
280ทุกคนไหม
ไม่
280เป็นเท่าไหร่
280
เท่าไหร่
240
240อ่ะออกไปคนนี้
หนู280
สองคนนี้ตบมือให้เพื่อนเลยค่ะตอบได้ถูกต้องทั้งหมดตั้ง5ข้อตบมือให้เพื่อนดังๆ
โอ้ย หรือก็ถูก
ใส่ไปในโต๊ะให้เรียบร้อยนะคะ
ก็ ถูกมันเลยนะเนี่ย
ค่ะ
ถูกผิดที่รู้ผิดแค่ข้อ
ต่อไปเรามาเริ่ม ของวันนี้ว่าเราจะเรียนเรื่องจำนวนการคูณหนึ่งหลักกับ
สอง
สองหลักให้นักเรียนมาดูตัวอย่างนะคะอย่าง52มีกี่หลักคะ
สอง
สองหลักหลักอะไรกับหลักอะไร
หลักหน่วยกับหลักสิบ
หลักหน่วยกับหลักสิบ ต่อไป ตั้งด้วย
สอง
คูณด้วย2 2มีกี่หลัก
หนึ่งหลัก
หนึ่งหลักการคูณจำนวนหนึ่งหลักกับสองหลักเวลาเราคูณจาก อะไรไปตรงไหนยังไง
หลักหน่วยไปหลักสิบ
เวลาการคูณจากหลักหน่วยไปหลักสิบคูณทีละหน่วย ขั้นตอนแรกก็คือ2คูณด้วยอะไรคะ
สองคูณสอง
2คูณ2ได้เท่าไหร่
สี่
4ต่อไป
สองคูณห้าได้10
2คูณด้วย
ห้า
ได้เท่าไหร่คะ
10
10วางหลักให้ตรงกันได้10คำตอบข้อนี้เท่าไหร่
104
104 104นะคะครูจะให้นักเรียน ออกมาทำทีละคน
หนู ผม
ใครสมัครใจ
เมื่อวานหนูกับหนู
เอา
ออกถึง
ราเชน
เลขที่11ทำไม่ได้
เอาหนึ่งข้อ35คูณ3ได้เท่าไหร่เอามาจำเลยค่ะ
ทำที่ยากมือเหรอ
ตัวอย่างตั้งวางหลักให้ตรงกันเดี๋ยววางเขียนตรงนี้ จะได้ไม่ เขียนให้เรียบร้อยสวยๆเพื่อนเห็นด้วย คูณ3เอาไปนั่งที่35คูณด้วย3ตอบด้วยตอบ105ถูกไหมคะ
ถูก
ตบมือให้ราเชนหน่อย เอาเรามาดูเฉลย3 5 10 5ใส่5ทด
หนึ่ง
ต่อไปคูณในหลัก10 3คูณ3ได้
เก้า
9 9บวกกับทด1เป็น
10
10ตัวแทนอีกหนึ่งคนใครจะอาสาเอานางทับทิมมา
เราไปน้องนะ
เอามาทับทิม ไปนั่งที่เลย42คูณด้วย210ถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
มาตรวจค่ะ5คูณ2ได้
10
ใส่0ทด 5 4 5 4เท่าไหร่20บวกกับ1เป็น21 210ถูกต้อง อ่ะสุดท้าย เอานิกมา เอาเท่าไหร่ดีนิก
อะไรแบบ ผมนี่
เอาง่ายๆเอามาเร็ว23คูณด้วย2ตอบเท่าไหร่คะ
46
46ถูกต้องมาดู2คูณ3ได้6 2คูณ2ได้
4
ตอบ46ตบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ วันนี้เราจะมีการเล่นเกมนะแบ่งนักเรียนออกเป็น2กลุ่มกลุ่มละ2คนถ้านักเรียนจับคู่ จำนวนนับ ที่มีคำตอบตรงกันนะคะ ฝ่ายกลุ่มไหน ทำเสร็จเร็วเป็นผู้ชนะนะคะเข้าใจหรือยัง เข้าใจหรือยังคะ
เอาใจแล้วค่ะ
อันนี้คือโจทย์อันนี้คือคำตอบอยู่ตรงนี้ให้นักเรียนเลือกคำตอบแล้วก็ไปวางให้มันถูกต้องพร้อมหรือยัง
115 พร้อมแล้วค่ะ
ใช้กระดานเป็นเครื่องเป็นที่ทดได้นะคะเอาเริ่มเลยค่ะ เริ่ม
กู
เอาเริ่มเลยเริ่มไป
เนี่ย
ใครจะเคลียร์เพื่อนได้
อ๋อ
ช่วยกัน
แล้ว
หยิบค่ะหยิบ
หลับเลย
มาเช่
7
4
7 6 8 7 6
6
กับ8 เลย7 8 8 8 เลย รัวๆแล้วนี่ 8 8อะไร
8คูณ4
มีไหมเรามีเหล็กแปดด้านล่างสุด ไม่มี
คิดได้ดีคิดได้ดีคิดได้ถูก8 8
ลบมาตรงสะอาด ลวกอย่างไม่รู้ รู้เร็ว ได้ไหม
อันตกเลย
40
20 ตกข้างล่าง 20 คูณ2 20 คูณ5 20 คูณ5 100 ตกข้างล่างเลย
ถ้าแบบ
คุณลูกไม่ต้องเลยได้แล้ว
ถ้าเล่นแบบอ่อนๆเล่นไหม
ตกข้างล่างตกข้างล่าง
ถ้าหายซีแบบ
เหลืออีก2ข้อใครจะเป็นผู้ชนะ
ที่อ่อนเดี๋ยววันได้ไหม
ชี้เร็วไอ้จี้เร็วเร็ว
โอ้ย
ไอ้จี้คูณ 5 โอ้ยดีไปเรา
ที่อ่อน ที่อ่อนอ่ะอ่อนกับเล่น
ไป
นี่เร็วเลยเจ๊ลอยลอย ไปสิโอเล่ไปสิ
เนาะ
เร็ว
มีผู้ชนะแล้วค่ะอ้าว มานั่งมายืนตรงนี้มา อยู่ตรงนู้น เชนอยู่ตรงนี้ค่ะ
เดี๋ยวมันตีโอนอีก
อ้าว ที่เหลือไปนั่งที่ให้เรียบร้อยเรามาตรวจคำตอบกันว่ามันถูกไหม
จ้า
อ้าวมาดูผู้ชนะก่อน
แต่ทำเล่นในที่อ่อนนะ
70คูณ3ได้210ถูกต้องค่ะ ต่อไป23คูณ5ได้ 115ถูกต้อง41คูณ9ได้369ถูกต้องค่ะต่อไป23คูณ5ได้
ถูก ถูก 115
115 50คูณ2ได้100ฝั่งนี้ได้5คะแนนนะคะมาดูฝั่งนี้ มาดูฝั่งนี้50คูณ2ได้100ถูกนะคะต่อไป46คูณ8ได้368ถูก20คูณ5ได้100ถูกต้องค่ะฝั่งนี้ได้ เสร็จเร็วกว่าเป็นผู้ชนะนะคะตบมือให้เพื่อนด้วยนะคะ ตบมือให้เพื่อนด้วยเร็ว เอาไปนั่งที่เรียบร้อย
อ่า
ปุกลุก
ลูกคนที่นั่งไปเล่นนะ
ไป
ใครทำตัวดีก็ให้ได้เล่นต่อนะคะ กิจกรรมต่อไปคุณได้นักเรียนทำใบงานนะคะเป็นการเขียนจำนวน1หลักกับ
ออกมา
2 หลักเตรียมดินสอให้พร้อม ถ้าใครเสร็จเร็วจะให้คุณจะให้เล่นเกมอีกรอบหนึ่งนะคะ
สกายติดก่อนเหรอ
เอาทำในงานก่อน
ครูบอกนี่ทำเล็บเพื่อความยุติธรรม
ที่ไหนตั้งคน
อันนี้คือจำนวน
กูทำเลยไหมอ่ะ
ทำเลยค่ะทำเลยค่ะใกล้ๆ
กูขอระบายสีได้ไหมอ่ะ
ไม่ก่อน
กูเอาไปเร็ว กูระบายสีได้ไหม
3 3 3 6 6 3 3 9 3 4 12 3
ระบายสีได้ไหมอ่ะ
เมื่อกี้ครูให้อยู่สองแผ่น
5 3 5 3 6
กูขอระบายสีได้ไหมอ่ะ
ระบายสีตกแต่งให้เรียบร้อย